สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์หลังวาเลนไทน์นะคะ รับโชคสบายๆหรือ ต้องมาหาทิศทางละว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะไม่สะบักสะบอมไปมากกว่านี้นะคะ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในระยะเวลานี้แอดว่าไม่สะบักสะบอมแน่นอนนะ ศุกร์สามเจริญลักษณ์นะคะแล้วพระอังคารเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง มหาอุด เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงและทิศทางของการร่วมงานกับคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้เป็นไปทิศทางที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จดีแล้วก็ในเรื่องของการงานก็ต้องเรียกว่าเป็นการงานที่แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย อยู่บ้างแต่เจ้าตาก็สามารถที่จะฝ่าฟันไปด้วยพลังกายพลังใจพลังตัวตนพลังดาวมหาอุดของตัวเองเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพิจิกเนี่ย มันเหนื่อยแต่ว่ามันสนุกอะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวเจ้าตาเนี่ยลาภลอยโชคดีสังคมดีเพื่อนฝูงดีการเจรจาดีระยะเวลาเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ความดีทั้งหลายที่เข้ามา มันเป็นการส่งสัญญาณว่าให้ทำไปในทิศทางที่ดีนะเช่นในเรือนสหัชชะมีดาวดีอยู่เนี่ย ทั้ง3ดวงแปลว่าเจ้าตาไม่ว่าจะไปเซ็นเอกสารสัญญาการรับปากใดๆขอให้เจ้าตาทำในสิ่งต่างๆนั้นเนี่ย ไปด้วยความถูกต้องแล้วก็รับอะไรไว้ต้องทำให้ได้เขาเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาที่ทำให้มันเกิดความจริงไม่ใช่รับปากไปเรื่อยๆแล้วสุขสามเจริญรักยิ่งพยานี่ ต้องบอกว่าเจ้าตาจะเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เจริญด้วย คือคนเข้ามาแล้วไปที่ไหนใครก็รักพักที่ไหนคนก็ชม เป็นทิศทางที่เป็นคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเสน่ห์ก็มา ลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังเสน่ห์ด้วยให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางเพราะ3กับ6มันขัดแย้งถ้าเกิดคุณฟังแอดเจาะดาว6ฟังแอดเจาะดาวพระอาทิตย์ในเรือนพันธุดาว6ในเรือนสหัชชะนะคะคุณจะรู้ตื้นลึกหนาบางของดาว2ดวงนี้ว่าต้องมีข้อควรระวังอะไรสำหรับบางคนบอกว่าแอดหนูอยากฟังดาว6กับดาว1ที่แอดเจาะลึกไปถึง10ดาว12ภพอะเจาะแบบละเอียดไปดูที่ไหนเจ้าตาคลิกไปที่หน้าช่องวันนี้มีเรื่องเล่าเสร็จแล้วคลิกคำว่าพอดแคสต์หาคำว่าลัคนาราศีพิจิกคุณจะเจอดาวขยับไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอังคารแอดอ่านให้แบบลึกขนาดนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เป็นการทำนายเพื่อเป็นเกณฑ์ของเดือนกุมภาพันธ์ที่มันจะจบสิ้นแล้วทำไมต้องทำนายต้นเดือนกลางเดือนเพราะอะไรเพราะช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยว ต้องประคับประคองกันไปจนกว่าพฤหัสจะขยับให้มันอยู่ที่ถูกทิศถูกทาง ระยะเวลานี้ต้องบอกว่าดาวของเจ้าชะตามันเป็นราชาโชคในเรือนอริคือดาว พฤหัสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับหลายๆเรื่องมันติดขัดอ่ะมันเพิ่งมาตีปีกคือถ้าเกิดที่ผ่านมาเจ้าชะตาทำอะไรแบบตั้งอกตั้งใจมา แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา งานการต่างๆที่ทำแล้วมันมีศัตรูไปตัดสินใจแล้วมีศัตรูเป็นผู้ตรวจราชการเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็นผู้ตรวจสอบในสิ่งต่างๆเนี่ย แล้วไปชี้จุดการทำงานพวกนี้มันมีทั้งเรื่องของมิตรและศัตรูการเป็นผู้พิพากษาหรือการเป็นศาลเป็นอะไรก็ตามที่แบบจะต้องไปสั่งแล้วมันมีทั้งคนร้องไห้และคนหัวเราะ แม้จะอยู่ในเรื่องของความสถิตยุติธรรมอะไรก็ตามการงานที่มันมีศัตรูเนี่ยคือการงานที่เกี่ยวกับอรินะคะหรือการงานที่ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นตำรวจเป็นทหารมีอริไหมเป็นทนายความมีอริไหมการงานที่เป็นเรื่องของ การต่างประเทศพวกนี้ได้หมดนะคะ ที่เป็นไกลตัวมันต้องแก้ปัญหาแล้วมันเปลี่ยนจากภาษาต่างประเทศเป็นภาษาเรามันต้องจัดการไอ้เรื่องพวกนี้คืออะไรก็ตามอ่ะที่มันต้องแก้ไขแอดบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะต้องแก้ไขต้องจัดการกับอุปสรรคต้องเดินหน้าต้องฝ่าฟัน ตอนเนี้ย ถ้าเกิดทำมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่พฤหัสเข้าแล้วยังไม่ได้รับโชคลาภความสำเร็จเลยแอดระยะเวลาเนี้ยเกิดทิศทางที่ดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลาย นะคะลูกหลานบริวารที่มาเป็นอะไรมาเป็นปัญหามาคุยกันไม่รู้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยระยะเวลานี้ก็ดีขึ้น เรื่องการใช้จ่ายเงินที่มันมีอ่ะ ที่มันแบบแย่ก่อนหน้านี้โอ้โหใช้จ่ายเยอะเหลือเกินลัคนาราศีพิจิกระยะเวลานี้ประคับประคองทรงตัวแล้วดีขึ้น ศุกร์อยู่ขนาดนี้อังคารอยู่ขนาดนี้ไม่ดีไม่ได้แล้วนะคะ คือเจ้าชะตาลัคนาราศีพิจิกแอดต้องบอกว่าการเงินของคุณน่ะ มันเป็นการเงินที่ต้องบอกว่ามันจ่ายออกตลอดเวลาแต่มันมีเข้า เพราะดาวพฤหัสมันเป็นทั้งเรื่องของการลงทุนบางทีอ่ะมันเป็นการเงินที่มันหมุนเวียนเนี่ยพระศุกร์อยู่ในเรือนสหัชชะก็หมุนเวียนนะ เป็นการหมุนเงินนะ พระศุกร์ในตำแหน่งเทวีโชคในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ในตำแหน่งในสหัชชะเป็นตำแหน่งข่มขืนขัดขืนใจเนี่ยขมขื่นใจ บางทีการเงินนะไม่ได้ไปใช้อะไรนะเงินหามาได้เอาไปทำบ้านเอาไปแต่งบ้านเอาไปสร้างบ้านบ้านไม่ได้มีหลังเดียวนะช่วงนี้มีหลายหลังไปอีก มีปัญหาในเรื่องเอกสารหลักฐานปัญหาที่ดินไปอีก นะคะหรือครอบครัวในระยะเวลานี้โอ้ไม่รู้จะพึ่งใครพึ่งแต่เจ้าชะตา กลายเป็นญาติมิตรพี่น้องมาลงกับเจ้าชะตาคือมันเหมือนกับแบกภาระอยู่ ระยะเวลาของครึ่งหลังกุมภาพันธ์หายใจออกแล้วลอยตัวได้ไม่ใช่ลอยตัวแบบลอยตัวแล้วใครมาจับขากระจมระยะเวลานี้ลอยตัวอยู่บนเรือแล้วจ้านะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มสบายมือ โชคลาภอะไรเริ่มเข้ามาลัคนาราศีพิจิกนะคะ พอประมาณวันที่ 14 กุมภาพันธ์ นะคะอายจังเลยที่จะพูดว่า14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะคะผ่านมาละ ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้แอดเพิ่งมาทำให้ฟัง พระพุธขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุมีการขัดแย้งในเรื่องที่บ้าน ที่ดินต้องมีการพูดจาต้องมีการขัดแย้งก่อนถึงจะสมประโยชน์ เจ้าตาเป็นคนพูดคิดอ่านเขียนแสดงออกได้ดีในช่วงระยะเวลานี้นะเพราะเป็นนักประสานเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ในระยะเวลานี้มีใครบางคนมาสร้างบ้านแล้วกินพื้นที่ของเจ้าตาต้องไปเจรจาต้องไปพูดคุยต้องไปสื่อสารถามว่าสื่อสารแล้วได้ประโยชน์นั้นได้ประโยชน์ได้หัวข้อใหม่ได้การคุยนะคะอาจจะมีเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลอะไรก็ช่างแต่แอดว่าประสานกันข้างนอกอะได้นะคะอันนี้ไม่ใช่เคสเหมือนที่ว่าไป รายการถกไม่เถียงอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินที่อยู่ดีๆมันวิ่งเข้ามาเจ้าตาไม่ได้เป็นคนทำนะแต่ระยะเวลานี้ก็การพูดการเจรจาก็จะพาให้เจ้าตาผ่านไปได้ ช่วงจังหวะนี้การงานอาจจะต้อง คือการงานอาจจะต้องบอกแบบนี้ว่า เวลาที่ดาวกรรมมาเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวลัคนาและราศีพิจิกมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือมันเหมือนกับ เจ้าชะตาจะทำอะไรก็ตามอะนะคะในช่วงระยะเวลาเนี้ย มักจะทำเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น กรรมพันธุก็คือพันธุกรรมนั่นแหละ มีกรรมมีเวรกับญาติไม่ใช่ญาติคุณก็เป็นญาติคู่ครองอะนะคะจะต้องไปช่วยเหลือจะต้องไปสนใจเขาจะต้องไปทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึงเรื่องของการค้ำประกันให้กับญาติไอ้ตรงเนี้ยต้องระมัดระวังแล้วความเป็นประของพระอาทิตย์ก็คือเรื่องของการงานการงานต่างๆถ้าช่วงระยะเวลานี้ทำงานแบบกงสีทำงานที่บ้านจัดการทำงานติดต่อเอกสารทำงานทุกอย่างเป็นหัวเรือใหญ่ต้องระมัดระวังมีคนจะฮุบนะ เพราะประแปลว่าของคนอื่นหรือการงานที่แบบทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จแบบประปราย มันหมายถึงของคนอื่นด้วยกรรมพันธุคือทำไปแล้วไอ้สิ่งต่างๆของเจ้าตาเนี่ยมันกลายเป็นของคนอื่นแต่ปัญหาเป็นของเรา ดังนั้นค้ำประกันเงินมันจะทำนายประยังไง ค้ำประกันเงิน แบกภาระแต่ไอ้คนที่มันกู้ไปมันหนีไปแล้วเงินเป็นของคนอื่นแต่ธุระเป็นของเรา ดังนั้นอย่าทำเพราะว่าทิศทางของดาวเสียมีปัญหาดาวเสียคือดาวอะไรเสียบ้างแอดก็ดาวในเรือนพันธุนะคะ ถ้าตัวไหนเป็นกาลีจรมีปัญหาเรื่องนี้ทันทีแต่ว่าแก้ไขได้ไหมแอดมองว่ามันแก้ไขได้ด้วยหนึ่งตัดไฟตั้งแต่ต้นลมระยะคือสมัยนี้แล้วการค้ำประกันเป็นเรื่องของความเชยมากและเป็นเรื่องของคนเห็นแก่ตัวถ้าจะทำอะไรก็ตามสนับสนุนกันจนกระทั่งเก็บเงินได้แล้วไปซื้อเอาเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปนั่งค้ำประกันใครเพราะความเกรงใจอีกแล้วนะคะ ส่วนบางคนบอกไม่มีเรื่องหนูไม่มีญาติพี่น้องแบบไปหมดแล้วหรือหนูอยู่ต่างประเทศแอดหนูจะมีเรื่องต่างประเทศก็มีเรื่องญาติได้เห็นไหมที่มานั่งลง YouTube กันอะ ทำงานส่งให้แม่ส่งให้พ่อตัวเองก็ต้องไปแต่งงานไปทำงานอยู่กับฝรั่ง นะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องญาติตัดเรื่องญาติไปช่วงระยะเวลานี้กรรมพันธุหมายถึงมีงานเกิดปัญหาเพราะคนอื่นนำปัญหามาให้ งานที่ไปช่วยคนอื่นงานที่ใจดีไปช่วยเขา ทำให้เกิดปัญหากับเรา นะคะ แต่ผลดีที่สุดคืออะไรผลดีที่สุดเดี๋ยวไม่ชื่นใจ147อยู่ในเรื่องพันธุแสดงว่าการงานเป็นหลักเป็นฐาน บ้านรถที่ดินทรัพย์สินก็เข้าแต่แอดบอกแล้วว่าเข้าแบบต้องมีการเจรจานะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำงานและเกี่ยวพันกับที่ดินนะแอดว่าดี นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเกษตรพอเพียงทำเกี่ยวกับเรื่องของรีสอร์ททำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ สดใสวัยเกษียณนะแอดมีความหวังมีความฝันอยู่นะคะว่าแอดอยากทำรีสอร์ทนอนดูดาว และแอดก็จะเปิดให้ทุกคนเนี่ย มานอนดูดาว มานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา เปิดเรียนเปิดสอน เป็นรีสอร์ทเล็กๆเป็นรีสอร์ทแบบทำกันเองอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้แอดแก่ๆก่อนนะคะจะไปเปิดตัวตอนนั้น ถ้าเกิดจะมีโอกาสมีวาสนาที่จะเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันเราก็จะได้พบปะกันในช่วงระยะเวลานั้น แต่ก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้นะน่าจะเป็นการทำทุกอย่างในแบบออนไลน์ไปก่อน เพราะแอดเนี่ยถ้าไม่แก่คงไม่พยายามที่จะเข้าไปพบปะกับใครเพราะดวงแอดมันจะมีเรื่องของวินาศมรณะอยู่ในดวงมันสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตแอดก็เลยต้องตัดปัญหาในเรื่องนี้ไปเลยนะคะแต่พอแก่แล้วเนี่ยมันก็เป็นวัยเข้าสู่อริวินาศมรณะแล้วค่ะ เป็นช่วงระยะเวลาที่พบปะกันได้เป็นช่วงระยะเวลาแก่ๆอยากเป็นครูบาอาจารย์อยากถ่ายทอดวิชาแล้วไม่อยากให้มันสูญหายไปอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำแบบที่เล่าให้ฟัง ถ้าเจ้าอาตาทำแบบนั้นก็เป็นไปได้ นะทำรีสอร์ททำนู่นทำนี่ทำแบบให้ชีวิตมันมีความสุขแบบบั้นปลายแบบพอเพียงนะคะเพราะมันเป็นพันธุกรรมะก็อาจจะเป็นที่ดินทรัพย์สินของที่บ้านแต่มันมีการปะทะก่อนถึงจัดการและที่ดินนี้จะไม่ได้มาแบบง่ายๆจะต้องมีปัญหาก่อน นะคะซึ่งช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาอาจจะผ่านปัญหานั้นมาแล้วเพราะว่าพระเสาร์มันอยู่ตรงนี้มาเป็นปีแล้วนะคะอาจจะผ่านปัญหามาแล้วมันจะมีปัญหาซ้ำอีกได้ไหมแอดก็ ระยะเวลานี้ดาวที่เข้าไปกระทบกับพระเสาร์มันไม่ได้ร้ายไงปัญหาที่เข้ามาไม่มี มันก็จะมีเรื่องของความเจริญก้าวหน้าไปหรือมีความขัดแย้งกับที่ดินข้างๆแล้วก็แก้ไขปัญหาไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะ พอแอดทำนายในด้านกรรมะแล้วเราต้องไปดูด้านมรณะด้วย ไอ้ การได้มรดกที่ดินทรัพย์สินตรงเนี้ย บางคนไปทำงานเพราะอยู่ในกงสีตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมที่แอดเล่าในกรณีของความเป็นเจ้าเรือน ลาภะถูกไหม แต่ในกรณีของความเป็นเจ้าเรือนมรณะก็อาจจะต้องระมัดระวัง นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ พ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องที่เขาทำพินัยกรรมมันก็จะเป็นเรื่องของต้องผ่านความทุกข์ยากก่อน แล้วเขายกทรัพย์สินทรัพย์สมบัติให้ นะคะมีเรื่องของการจัดการ จากเป็นจากตายหรือบางทีไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้เกิดเรื่องยุ่งยากในเรื่องของการแบ่ง ซึ่งระยะเวลานี้เกิดเยอะมากเจ้าตาเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นทายาทของมหาวิทยาลัยดังหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้อง3คนที่พ่อแม่แบบว่าให้พี่คนโตออกมาจากเรียนนะไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกเลยมีพี่น้อง3คนพี่ออกไปช่วยทำงานพ่อแม่ทำงานอ่านหนังสือไม่ออกน้อง2คนเติบโตขึ้นเรียนจบมหาวิทยาลัยทำงานไปปรากฏว่าอะไร น้องโกงพี่เพราะพี่อ่านหนังสือไม่ออก ถามว่าในเรื่องนี้เจ้าตาจะอยู่ในสถานะใด ก็ต้องบอกว่ามรณะ หรือพระพุทธเนี่ย เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุแบบเป็นคู่ศัตรู เป็นได้ทั้งสองสถานะ เพราะมันเป็นคู่ขัดแย้ง แต่มันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นเพราะมันสามารถพูดจาและประสานกันได้และยิ่งถ้าเจ้าตาทำทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องดีแอดว่าเจ้าตาไม่ใช่กรณีของน้องแน่แต่เป็นกรณีของการเสียเปรียบเพราะมันมีเรื่องของการค้ำประกันที่แอดมินบอกหรืออาจจะถูกหลอกเพราะว่ารักน้องประมาณนี้ค่ะดังนั้นจะทำอะไรระยะเวลานี้รอบคอบ เชื่อแอดเถอะว่าให้รอบคอบ มรณะพันธุเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า เจ้าตาเกิดมาจะมีมรดกเป็นของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนอะไรขนาดไหนดาวเข้าอย่างนี้ระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะต้องมีเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรือไม่งั้นเก็บซื้อเก็บไว้ เพื่อที่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นมรดกของตัวเอง เป็นสิ่งที่บางครั้งไม่คิดว่าจะซื้อได้ก็เอาอยู่ดีๆมีคนยื่นข้อเสนอให้ เป็นที่ที่ถูกเป็นที่ที่แบบ ราคาถูกลงเขาไม่อยากดูแล นะคะเจ้าตามีญาติแบบว่าเอามาแบ่งสรรปันส่วนให้แต่อาจจะบอกว่า ให้ดูในลักษณะของ ให้เจ้าตาดูในลักษณะของการพยายามเช็คก่อนนะคะ ว่ามันจะอยู่ในทิศทางของ ความถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรหรือเปล่าขออภัยเนาะมีเสียงไลน์เข้านะคะน่าจะเป็นงาน ดังนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ช่วงเนี้ย ใครมาเสนออะไรแม้จะเป็นลักษณะของการให้ก็ยังต้องดูให้ละเอียดรอบคอบว่าไอ้ที่นั้นนะมันติดตรงนั้นติดตรงนี้หรือมีปัญหาก่อนหรือเปล่านะ จังหวะนี้อาจจะได้รับเงิน มรณะพันธุเนี่ย ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าตังของคู่ครองคนรักอะ คู่ครองคนรักในระยะเวลานี้อาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ต่างๆแต่ให้เป็นสมบัติของเจ้าตาคือเป็นชื่อของคุณ บางท่านมีคู่ครองคนรักที่แก่กว่า เขาเริ่มเขียนพินัยกรรมแล้วส่งทอดเป็นมรดกให้คุณ นะคะอะไรประมาณอย่างนี้นี่คือดาวทุกดวงของเจ้าชะตาพอวันที่26ต้องบอกว่าพระเกศขยับ นะเกศขยับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้การลงทุนต่างๆของเจ้าชะตาเป็นไปในเกณฑ์ที่อยู่ในทิศทางที่ดีและมีพลัง พระเกศเข้าสู่ภพเรือนปุตตะแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ มีบริวาร มีเขาเรียกว่า มีโปรเจกต์มีบริวารมีบุตรหลานบริวารมีญาติมิตรพี่น้องไม่ว่าจะจากไปหรือกลับเข้ามาแวะเวียนเข้ามาให้เจ้าตาเนี่ยปัดฝุ่นโครงการต่างๆไม่ว่าเป็นโครงการเดิมโครงการใหม่เริ่มสร้างสรรค์เรียกว่าไฮเทคโนโลยี ตัวเจ้าตาทันสมัยมากนะมีความคิดที่ล้ำสมัยแปลกใหม่และมีไอเดียที่ดีในระยะเวลานี้แล้วมีพลังด้วย แล้วมันเป็นการช่วยกันประสานประโยชน์ทั้งเรื่องของครอบครัวอาจจะทำงานร่วมกับที่บ้านร่วมกับทั้งพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องเนี่ย มันกลายเป็นถ้าเจ้าตาประสานได้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี ครอบครัวคือมีความสุขอะนะคะแต่อาจจะต้องระมัดระวังบุตรหลานบริวารเพราะพระเกศเข้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปสร้างอะไรไปทำอะไรที่ไม่ดีอะนะคะระยะเวลานี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ การพนันขันต่อนะพระราหูมันอยู่ในเรือนปุตตะ การพนันที่มันไม่ถูกต้องอาจจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแอดก็มองว่ามันก็มีโชคดีโชคลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ บุตรหลานบริวารมีเกณฑ์เกเรนะช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ จังหวะของดาวเกตเนี่ยที่เข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ยแอดมองว่าเจ้าชะตามีโชคลาภจากดาวเกตค่ะดังนั้นปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาโชคลาภเหล่านั้นนะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์อาจจะเป็นเรื่องของการคิดสิ่งใดวางแผนสิ่งใดประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะพบเจอใครถ้าคนนั้นคิดจะทรยศคดโกงเจ้าชะตามันมีเหตุให้พลัดพรากจากกันไม่ได้มานั่งคุยกันในเรื่องของการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเนี่ยก็คือโชคลาภเช่นกัน นะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ย ในช่วงจังหวะเนี้ย แอดเตือนไปแล้วนะพระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็อยู่ในเรือนสหัชชะมีลักษณะเป็นเทวีโชคเนี่ย ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสน่ห์เพราะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับตัวเองนะคะลัคนาราศีพิจิกนะทีนี้ เรามาคุยกันถึงเรื่องของการแบ่ง ต่างๆในครึ่งเดือนหลังก็คือตัวตนต้องเรียกว่าเข้มแข็งมีพลัง เข้มแข็งมีพลังไม่ฟังใครได้ทั้งหมด พระอังคารอยู่ในเรือนอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเจ้าชะตากล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แต่ว่ากลับตามใจบุตรหลานและบริวารต้องระมัดระวังการตามใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ว่าจะทำให้เขาเสีย จะทำให้เขาสร้างชื่อเสียงเสียหายนะคะ จังหวะนี้ต้องบอกว่าพฤหัสในช่วงปลายเดือนเนี่ยอยู่ในเรือนอริเนี่ย ถ้าช่วงแรกๆเหนื่อยแล้วอะช่วงหลังๆจะสบายแล้วดีขึ้น นะคะ เจ้าชะตา ลักษณะของดาวปุตตะเนี่ย เป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาต้องอยู่และดูแลเขาดีๆแอดพูดถึงพฤหัสเป็นราชาโชคและปุตตะมีราหูอยู่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะเอาใจลูก สปอยลูก ทำให้ลูกเสียเกิดเรื่องวุ่นวายที่เกี่ยวกับลูกนะคะ ต้องดูแลเขาให้ดีนะ ในส่วนในเรื่องของการงานเมื่อกี้ตัวตนเนาะการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ พระพุธเข้าในเรือนพันธุเนี่ย แอดมองว่ามันมีเรื่องของ การทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การทำสัญญา ในงานที่มันต้องทำกันเป็นระยะเวลายาวอยู่ นะคะ เจ้าชะตาในช่วงนี้ถามว่าถ้ามีเกณฑ์กระทันหันนู่นนี่นั่นไหมแอดมองมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแล้วเดินทางไกลด้วย โอกาสในเรื่องของรายได้ก็มากขึ้นด้วย ประสบความสำเร็จแล้วผู้ใหญ่ก็หนุนด้วย นะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าจะร่วมลงทุนลงหุ้นกับใครในระยะเวลาเนี้ย แอดว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนฝูงนะ ก็มีทิศทางที่ดีเพราะพระศุกร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะแม้จะข่มขืนใจอ่ะ มันคือช่วงระยะเวลาที่เจ้าตาต้องต่อรองให้ตัวเองอ่ะไม่ถูกเสียไม่ถูกเอาเปรียบ มันมีช่วงที่ว่าอ่ะไปลงทุนกับเขาแต่เสียเปรียบหน่อย ได้อยู่ เจ้าเรือนสหัชชะคือพระเสาร์เนี่ยเหมือนกับเขามีความมั่นคงอยู่ ในบางอย่างที่เขาสามารถต่อรองเจ้าชะตาด้วยหรืออะไรก็ไม่รู้สมมุติว่าถ้าจะมีหุ้นส่วนเนี่ย การแบ่งกำไรมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือบางทีทำงานกับเพื่อนน่ะเห็นไหม ทำงานกับเพื่อนปรากฏว่าให้เพื่อนดูแลเจ้าตาไม่มีเวลาระวังโดนเอาเปรียบแต่ถามว่าทิศทางของการไปร่วมทุนดีไหมดีแต่ว่า รายละเอียดของสัญญาต้องรอบคอบส่วนคนที่ทำงานแบบประจำอะไรเงี้ยมีเกณฑ์โยกย้ายแต่โยกย้ายไปได้ดีนะ โยกย้ายไปได้ดีการเงินดีขึ้นตามเรื่องของการงานแต่รายจ่ายเยอะเพราะว่าเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือย บางคนไปแต่งบ้านบางคนไปแต่งรถบางคนไปซื้อบ้านเพิ่มบางคนไปซื้อที่เพิ่มอะไรเงี้ย คือมันเหมือนเจ้าตามีเรื่องใช้ไปเรื่อยอะในระยะเวลานี้ลัคนาราศีพิจิกอะแล้วถามว่าทุกข์ไหมไม่ทุกข์ด้วยนะ เป็นคนไม่ทุกข์ด้วยนะระยะเวลานี้รู้สึกว่าแก้ไขได้ แล้วก็ แก้ไขได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะไม่ได้แก้ไขได้ด้วยคนอื่น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าลัคนาราศีพิจิกเข้มแข็งมาก แล้วค้นพบความสามารถพิเศษของตัวเองในระยะเวลานี้ว่าตัวเองทำอะไรได้ช่องทางใหม่ได้ช่องทางการเงินใหม่ได้ คือพาตัวเองพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งอะลัคนาราศีพิจิกอะนะคะแล้วเดี๋ยวพอพฤหัสเล็งรักก็ดีขึ้น ทั้งพิจิกทั้งคู่ครองคนรักเลย30 เมษาเกิดการเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่ในชีวิตตัวเองส่วนในเรื่องของความรักอะแอดว่ามันขยับไปดีขึ้นเพราะอะไร มันเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์เขาเป็นเทวีโชคกุมร่วมกันเจ้าตาตอนนี้เหนือกว่าคู่ครองสำหรับคนมีคู่นะ เหนือกว่าคู่ครองเพราะว่าดาวของคุณเป็นมหาอุดดาวคู่ครองเป็นเทวีโชคและข่มขืนใจเขาเชื่อเจ้าตาแต่ถ้าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาในช่วงระยะนี้คุณเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงนะไม่ใช่เขา คุณนำ นะ ระยะเวลานี้ส่วนคนโสดเนี่ย ถามว่าจะพบเจอใครไหมแอดว่าพบเพราะว่าเป็นปฐมเกณฑ์และไม่ใช่น้อยเยอะนะคะทางไกลมีไหมทางไกลก็มี เพราะพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศทางไกลมีเป็นไม้มีเป็นคนต่างแดนมี และเป็นคนอยู่ในเครื่องแบบก็มี เป็นคนที่แบบกว้างขวางก็มี นะคะเพราะฉะนั้น ระยะเวลานี้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้ค่อยๆดูนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนแก่กว่าแหละนะคะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพอะ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริทำนายเหมือนเดิมว่าสุขภาพระยะเวลานี้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของไขมัน ความดัน น้ำหนักตัว <laughs> พฤหัสเป็นเรื่องของการขยายนะ ดูแลตัวเองตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าเครียดมาก ดูแลลูกหลานบริวารด้วยนะเพราะปุตตะเข้าสู่ภพเรือนอริแต่ว่ามันเป็นราชาโชคคือ ถ้าเขาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาแล้วเจ้าตาต้องไปเคลียร์นะ เขากลับเนื้อกลับตัวเลยอะระยะเวลานี้ถ้าเกิดเขาเป็นคนเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กถือดีเป็นเด็กอวดดีเป็นเด็กดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะซึ่ง เป็นช่วงของหลังวาเลนไทน์จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ขยับขยายค่อยๆช่วยกันไปนะคะทิศทางเนี่ยขอให้การตัดสินใจทุกอย่างเทียบเคียงกับศีลห้าแล้วลงมือทำ อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ตรงอะไรที่ขัดแย้งอย่าไปทำ ถ้ายังแบบว่าไม่สามารถที่จะกลับทิศกลับทางกลับตัวได้เลยอ่ะหนูรู้สึกถูกจำกัดอ่ะหนูไม่สามารถที่จะขยับอ่ะสมมุติหนูเป็นน้อยอยู่อย่างเงี้ยหนูเลิกไม่ได้อ่ะแอดค่อยๆค่ะ ค่อยๆทำทิศทางตัวเองให้มันค่อยๆดีขึ้น อะไรก็ตามที่ในระยะเวลานี้มันทำให้เราเสื่อมเกียรติค่อยๆห่างออกมาเรื่อยๆไม่ว่าเป็นความชั่วชนิดใดเป็นความไม่ดีชนิดใดค่อยๆห่างออกมาเจ้าชะตาจะมีทิศทางชีวิตที่สดใสขึ้นนะคะเพราะเราห่างไกลจากเรื่องที่ไม่ดีไง นะตั้งต้นพยายามแล้วเพียร ทุกเรื่องอะตอนเริ่มต้นสำคัญที่สุด และที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเป็นคำถามก็คือจะเริ่มได้เมื่อไหร่แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝ่าฟันซึ่งเป็นราชาโชคกับการแก้ปัญหาซึ่งเป็นราชาโชคกับเรื่องของตัวเองที่มีเสน่ห์ในช่วงระยะเวลานี้ให้มันบริหารเสน่ห์ไปในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตด้วยดาวตัวเองเป็นมหาอุดตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องทุกเรื่องเป๊ะเป๊ะเป๊ะรวยรวยรวยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ